เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับควันหลงจากผลการแข่งขันในเกมอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นของทีมเรา ระหว่างการเดินทางไปทัวร์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในนัดล่าสุด ซึ่งทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ด้วยการคว้าชัยชนะเหนือทางปืนใหญ่อาร์เซนอลมาได้ 2-1 และหนึ่งในคนที่ทำผลงานได้สุดยอดมากที่สุดสำหรับเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวก็คือฮาวิเอลเลียตแข้งดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเรา หลังจากเขาเหมาทำคนเดียวถึง2แอสซิสต์ให้กับประตูเบิกร่องของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์รวมไปถึงประตูตอกย้ำชัยชนะจากทางฟาบิโอคาวาโย นั่นทำให้เพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างทางไทเลอร์มอร์ตันที่เป็นลูกหม้อของสโมสรก็ออกมากล่าวยกย่องผลงานของเอลเลียตในเกมนี้ระหว่างการที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร ฮาวิเอลเลียตเหมือนอยู่คนละคลาสกับเราเลยนะเขาแสดงให้เห็นถึงความเหนือชั้นและโดดเด่นออกมาเลยมอร์ตันกล่าว ในฐานะนักเตะแล้วเขาอยู่คนละคลาสและในฐานะเด็กหนุ่มคนหนึ่งเขาก็อยู่คนละคลาสเหมือนกันทุกคนภายในทีมของเราต่างก็หลงรักในตัวเขาและเขาเองก็ยังเป็นนักฟุตบอลที่สุดยอดมากๆอีกด้วย ใครก็ตามที่มีโอกาสได้ดูเขาลงเล่นโดยเฉพาะหากคุณได้ดูมันอย่างใกล้ชิดจะพูดเป็นเสียงเดียวกันออกมาเลยว่านี่แหละคือคนที่มีคลาสอย่างแท้จริงและการได้ดูเขาเล่นมันก็เพลิดเพลินตาอย่างยิ่งยวดไปพร้อมกันด้วยนะ ก็มีบางสิ่งบางอย่างภายในตัวของเขาเองที่มันมีความแตกต่างจากนักเตะคนอื่นๆแล้วมันก็ยังมีอีกหลายอย่างที่นักเตะคนอื่นไม่มีด้วย ผมเองก็ไม่ได้อยากจะออกมากล่าวยกย่องเขามากจนเกินไปแต่เขาอยู่คนละระดับกันจริงๆดังนั้นมันต้องยกเครดิตทั้งหมดให้กับตัวของเขาขณะเดียวกันมันก็ต้องยกเครดิตส่วนใหญ่ให้กับการช่วยเหลือของบรรดาเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยให้เขาสามารถรีดเล่นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดเหล่านั้นออกมาได้อย่างเต็มที่ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรา เมื่อมิดฟิลด์ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทางลิเวอร์พูลให้ความสำคัญอย่างยิ่งในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้และล่าสุดมันก็ได้มีประเด็นที่น่าสนใจออกมา เมื่อทางเดวิดลินส์นักข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันย้ายมาทำงานให้กับทาง This is Anfield สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ออกมายืนยันเลยว่าหนึ่งในเป้าหมายที่เรากำลังหมายตาอยู่ก็คืออดัมวอร์ตันมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลจากค่ายปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซ แต่การจะคว้าตัวเขานั้นมันอาจจะต้องใช้เงินในจำนวนมหาศาล แน่นอนที่สุดว่าอดัมวอร์ตันเป็นนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลติดตามดูมาตั้งแต่สมัยที่เขายังลงเล่นกับทางแบล็คเบิร์นโรเวอร์แล้ว ดังนั้นพวกเขาชื่นชอบในตัวนักเตะคนนี้เป็นอย่างมาก ลินส์กล่าว ทีมงานซื้อขายนักเตะของสโมสรก็เห็นพ้องต้องกันในประเด็นนี้ด้วย ดังนั้นนี่จึงเป็นเคสที่มีความน่าสนใจอย่างยิ่ง แต่ปัญหาใหญ่ก็คือคริสตัลพาเลซจะมีการเรียกร้องค่าตัวของเขาที่ตัวเลขเท่าใดกัน เพราะพวกเขาก็เพิ่งเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคม จากนั้นเขาก็ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติอังกฤษ มันจึงส่งผลให้มูลค่าของเขาพุ่งทะยานสูงขึ้นและสูงมากยิ่งขึ้นไปตามลำดับ ค่าตัวของเขาจะต้องสูงมากอย่างบ้าคลั่ง และพาเลซเองก็เป็นทีมที่เจรจาด้วยยากมากๆ ฉะนั้นแล้วเราต้องมารอดูกัน แต่เราจะยังคงไม่ปิดตายโอกาสสำหรับการย้ายทีมในครั้งนี้นะ เพราะผมก็มั่นใจว่าด้วยผลงานของเขาที่แสดงให้เห็นกับทางคริสตัลพาเลซจะทำให้ลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจในตัวเขา นี่จึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมผมถึงได้บอกว่าดีลนี้เป็นอะไรที่น่าจับตามองอย่างมาก แม้กระนั้นเราก็ต้องอยู่กับความเป็นจริงและข้อเท็จจริง นี่คือนักเตะที่ลิเวอร์พูลชื่นชอบตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงปัจจุบัน เราต้องมาดูกันว่ามันจะมีพัฒนาการอะไรออกมาหรือไม่อย่างไรกัน เมื่อพูดถึงเป้าหมายการเสริมทัพของเราในแผงกองกลางกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูในแนวรุกกับผู้เล่นระดับซุปเปอร์สตาร์ดังกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือในรายของทางแอนโทนี กอร์ดอน ปีกตัวเทพจากทางสาริกาดง นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ที่ทีมของเรามีความพยายามอย่างหนักในการเซ็นสัญญากับเขามาตั้งแต่เมื่อช่วงต้นของตลาดซัมเมอร์นี้ จากนั้นมันก็มีการรื้อฟื้นโครงการนี้ขึ้นมาอีกครั้งในช่วงหลายวันที่ผ่านมา เมื่อตัวของนักเตะเองก็ไม่เคยปกปิดเลยว่าเขาเองก็มีใจเอ็นเอียงมาหาทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราเหมือนกัน นี่คือทีมที่ตามเชียร์มาตั้งแต่เด็ก และนั่นก็ทำให้ล่าสุดมันมีปฏิกิริยาตอบโต้จากทางฝั่งของนิวคาสเซิลต่อประเด็นดังกล่าวข้างต้นออกมาแล้ว เมื่อทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการรายงานข่าวออกมาเลยว่านิวคาสเซิลได้เตรียมเรียกตัวทางกอร์ดอนเข้ามาพูดคุยเพื่อเจรจากันอย่างตรงไปตรงมา หลังจากเจ้าตัวมีหมายกำหนดการเดินทางกลับมารายงานตัวกับสโมสรในสัปดาห์หน้า ทางนิวคาสเซิลต้องการจะทราบความต้องการที่แท้จริงของนักเตะและอยากจะรู้ด้วยว่าเขายังคงมีความภักดีกับสโมสรมากน้อยเพียงใดกันจากเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น โดยเป้าหมายแรกของพวกเขายังคงมีความหวังว่าอยากจะรั้งตัวนักเตะเอาไว้ในถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คต่อไป และก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขารับเอาไปพิจารณาในการพูดคุยครั้งนี้ แต่ในทางตรงกันข้ามหากผลของการพูดคุยดังกล่าวนั้นออกมาเป็นเชิงลบและเจ้าตัวเองดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีใจให้กับพวกเขาแล้วการย้ายทีมออกไปจึงน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายในสถานการณ์นี้ อย่างไรก็ตามทีมของเอ็ดดี้ ฮาวนายใหญ่กอมแท็กติกก็ต้องการจะพยายามลองดูอย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่พวกเขาจะสามารถทำได้เพื่อเก็บตัวทางกอร์ดอนเอาไว้ต่อไปและการปล่อยตัวเขาจะถือเป็นมาตรการสุดท้ายหากมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับทางแอนโทนีกอร์ดอนกับทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูทัศนะจากทางมาร์ค ออกเดนนักข่าวอาวุโสของทาง ESPN สำนักข่าวระดับโลกถึงประเด็นนี้กันบ้าง เมื่อเขาก็ออกมาฟันธงแบบตรงไปตรงมาเลยว่าไม่ว่าทางนิวคาสเซิลจะพยายามมากแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วเราจะได้เห็นทางกอร์ดอนย้ายไปลงเอยกับทางลิเวอร์พูลก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงในช่วงสิ้นเดือนนี้อย่างแน่นอน แอนโทนีกอร์ดอนคือนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลชื่นชอบเป็นอย่างมากนะออกเดนกล่าว โดยส่วนตัวแล้วผมก็เชื่อว่าเราจะได้เห็นเขาย้ายไปที่นั่นก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคม ทั้งนี้เมื่อถูกสอบถามต่อไปว่าแล้วทางนิวคาสเซิลจะมีเหตุผลกลใดถึงจะยอมปล่อยตัวทางกอร์ดอนออกมาออกเดนก็ได้กล่าวเสริมต่อไปในเรื่องนี้ว่า เอาล่ะมันจะทำให้นิวคาสเซิลได้เงินก้อนโตกลับมาจากดีลนี้เป็นข้อแลกเปลี่ยนและพวกเขาก็จะสามารถใช้ตัวเงินเหล่านั้นกลับมาลงทุนต่อในการเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ นิวคาสเซิลอาจจะรอดพ้นกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินไปได้แล้วแต่จากการหมุนเวียนนักเตะเข้าออกก็ถือเป็นเรื่องปกติเพื่อที่จะพัฒนาทีมต่อไป ลิเวอร์พูลก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าพวกเขาต้องการได้ตัวกอร์ดอนและในทางเดียวกันตัวของทางกอร์ดอนเองก็หมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะย้ายไปที่นั่นด้วยเหมือนกัน นี่แหละคือข้อมูลที่ผมได้รับการบอกกล่าวมา ในตอนนี้เราเหลือเวลาอีก1เดือนก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงแล้วลิเวอร์พูลเองก็ต้องการใครสักคนเข้ามากอร์ดอนเองอาจจะเป็นเขาคนนั้นที่พวกเขาตามหาอยู่ก็ได้นะ เมื่อฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรากลับมาดูเรื่องความสนใจจากภายนอกถึงนักเตะภายในทีมของเราเองกันบ้างดีกว่า หลังจากก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวออกมาอย่างหนักว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่จากศึกลาลีกาอยากจะได้ตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเราไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับพวกเขา เมื่อทางจูดเบลลิงแฮมสตาร์ดังของพวกเขาซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทของอาร์โนในทีมชาติอังกฤษเป็นคนแนะนำเขาให้กับทางผู้บริหารของยอดทีมจากเมืองหลวงแดนกระทิงดุ แต่ล่าสุดประเด็นดังกล่าวก็ดูเหมือนว่าจะได้จบลงไปแล้วอย่างเป็นทางการหลังจากตัวของทางคาโรอันเชลอตตินายใหญ่จอมแท็กติกของเรอัลมาดริดเองได้ออกมาประกาศด้วยตัวของเขาเองเลยว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการตัวนักเตะใดๆเข้ามาเสริมทัพอีกแล้วหลังจากมีทีมที่ต้องการครบแล้วในทุกตำแหน่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของแนวรับจึงได้ปิดตลาดซื้อขายรอบนี้ของพวกเขาลงเป็นที่เรียบร้อย ทีมของเราปิดแล้วนะอันเชลอตติกล่าว เคซุสบาเยโคกำลังกลับมาดาวิดอาราบ้าก็กำลังฟื้นตัวอยู่ เรายังมีดาวรุ่งอย่างโจอันจาโคโบและราอูลอาเซนซิโออีกด้วยพวกเขาต่างก็เป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพดังนั้นในส่วนของแนวรับทั้งหมดผมเชื่อว่าเรามีตัวเลือกมากเพียงพอแล้ว มันไม่มีความจำเป็นจะต้องเสริมใครเข้ามาเพิ่มเติมอีกสำหรับช่วงที่เหลือของตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้เราจะใช้งานบรรดานักเตะที่เรามีอยู่ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดต่อทีมของเรา แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ